อธิษฐานคำนี้ก่อนใส่บาตรเทวดาต่างร่วมสาธุการ กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอจงอย่าได้ยินคำว่าไม่มี ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น เขาถือปฏิสนธิในนครพาราณสีนั่นเองในเรือนของตระกูล ยากจนเข็ญใจเขาได้มีชื่อว่า อันทภาระ เป็นคนหาบอาศัยอยู่กับสมุนของเศรษฐี ผู้ซึ่งให้มหาทานที่ประตูบ้าน แก่คนกำพร้า คนเดินทางวณิพกและยาจกในทุกๆวัน วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปริทะ เข้านิโรธสมาบัติที่ภูเขาคันธมาน ออกจากสมาบัตินั้นแล้ว พิจารณาว่าวันนี้ควรกระทำการอนุเคราะห์ใคร ธรรมดาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้อนุเคราะห์คนเห็นใจ ท่านจึงคิดว่า วันนี้ควรทำการอนุเคราะห์นายอัฏฐภาระ ท่านทราบว่านายอัฏฐภาระออกจากป่า กลับมายังบ้านของตน ท่านจึงเหาะจากภูเขาคันธมาศมายืนอยู่ตรงหน้านายอันธภาระ ที่ประตูบ้านนั่นเอง นายอันธภาระเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงถือบาตร จึงนิมนต์ว่าโปรดรออยู่ที่นี่ก่อนเถิด แล้วรีบกลับไปถามภรรยาว่าอาหารที่เตรียมไว้สำหรับเรามีหรือไม่ นางตอบว่ามี เขาจึงได้รับบาตรจากพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วกล่าวด้วยว่าเหตุที่เราไม่ได้ทำกรรมที่ดีไว้ในชาติก่อน เราก็ต้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่เช่นนี้ ครั้นเมื่อเราปรารถนาจะทำบุญ แต่ก็ขาดของที่จัดทำบุญ ครั้นเมื่อมีของที่จัดทำบุญก็หาพระผู้สมควรได้รับไทยธรรมนั้นไม่ได้ มาวันนี้เราพบกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าพอดี และของที่จัดทำบุญก็มีโยมท่านใส่อาหารที่เป็นส่วนของฉันลงไปในบาตรนี้ หญิงผู้เป็นภรรยาก็คิดว่าเมื่อใด สามีของเราให้อาหารซึ่งเป็นส่วนของเขาเมื่อนั้นเราก็ควรมีส่วนในทางนี้เช่นกัน คิดดังนั้นแล้วจึงวานอาหารที่เป็นส่วนของตนลงในบาตรถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย นายอนภาระนำบาตรอันบรรจุภัตตาหารมาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่าขอให้พวกข้าพเจ้านั้นพ้นจากความเป็นอยู่ที่ลำบากเช่นนี้เถิดขอพระเจ้าจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มี รับพระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาว่าจงสำเร็จอย่างนั้นเถิด เขาจึงปูราดผ้าห่มของตนลงแล้วนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อทรงฉันภัตตาหาร พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนั่งณอาสนะนั้นทรงพิจารณาอาหารแล้วจึงทรงฉัน เมื่อฉันเสร็จแล้วนายอนภาระจึงถวายน้ำสำหรับล้างบาตรครั้นเสร็จภารกิจแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงกระทำอนุโมทนาว่า สิ่งที่ท่านต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงสำเร็จทันทีเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ฉัตรของสมุนเศรษฐีเห็นดังนั้นจึงกล่าวสาธุการขึ้นสามครั้ง สมุนเศรษฐีได้ยินเทพารักษ์ประจำฉัตรกล่าวอนุโมทนาจึงคิดว่าเราให้ทานตลอดเวลามากตั้งเท่าไหร่ก็ยังไม่อาจทำให้เทวดาสาธุการนายอัฏฐภาระที่อาศัยอยู่นี้ถวายบิณฑบาตเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็ทำให้เทวดาได้สาธุการ เนื่องเพราะเขาได้ทำบุญกับบุคคลที่ผู้เป็นสมควร เราพึงจักสักแก่นายอนภาระ นั้นแล้วทำให้บุญนั้นเป็นของเราจึงจะดี คิดได้ดังนั้นแล้วจึงเรียกนายอนภาระมาแล้วถามว่าวันนี้เจ้าได้ให้ทานแก่ใครหรือเปล่า นายอนภาระตอบว่าข้าพเจ้าถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปาริทะเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าจงให้บุญนั้นแก่เราเถอะ นายอนภาระตอบว่าให้มิได้หรอกนายท่านเศรษฐีเพิ่มทรัพย์ขึ้นถึงพันกหาปณะ นายอนภาระก็ยังกล่าวว่าถึงแม้พันกหาปณะก็ยังให้ไม่ได้เศรษฐีกล่าวอ้อนวอนขอให้ส่วนบุญนั้นแก่ฉันด้วยเถิดนะอนภาระ กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าส่วนบุญนี้ควรให้หรือไม่ควรแต่ข้าพเจ้าจะถามพระปัจเจกพุทธเจ้าดูถ้าควรให้ก็จะให้ถ้าไม่ควรให้ก็จะไม่ให้ แล้วนายอนภาระจึงเดินทางไปพบกับพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าสมุนของเศรษฐีให้ทรัพย์แก่ข้าพเจ้าพันหนึ่งแล้วขอส่วนบุญส่วนกุศลในการบิณฑบาตที่ถวายให้แก่ท่าน ข้าพเจ้าจะให้หรือไม่ให้ พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่า เราจะเปรียบให้ท่านฟัง ในบ้านตำบลนี้มีร้อยเรือน เราจุดประทีปไว้ในเรือนหลังหนึ่งเท่านั้น เรือนอื่นเอาตะเกียงของตนเองมาต่อแสงของประทีปดวงเดิมยังมีอยู่หรือไม่ นายอันธภาระกล่าวว่าแสงประทีปก็จะสว่างขึ้นไปเอง พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อท่านให้บุญแก่ผู้อื่นพันคนหรือแสนคนก็ตาม ให้แก่คนทำบุญเท่าใด บุญก็เพิ่มขึ้นแก่ตัวท่านเท่านั้น ดังนี้นายอัฏฐภาระก้มกราบพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วกลับไปยังสำนักของสมุนเศรษฐีกล่าวว่า ขอท่านจงรับส่วนบุญในการบิณฑบาตเถิด เศรษฐีกล่าวว่าเจริญ ท่านรับทรัพย์พันกหาปณะไปเถิด นายอนาภาระกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ขายบิณฑบาตทานแต่ข้าพเจ้าให้ส่วนบุญแก่ท่านด้วยศรัทธาเศรษฐีกล่าวว่า ท่านให้ส่วนบุญแก่เรา เราศรัทธา การบูชาคุณของท่าน ฉันให้พันกหาปณะนี้จงรับไปเถิด นายอนาภาระจึงเอาทรัพย์พันกหาปณะไป เศรษฐีกล่าวว่าตั้งแต่นี้ไปท่านไม่ต้องทำงานให้เหน็ดเหนื่อย ท่านจงปลูกเรือนอยู่ใกล้ถนนเถิด ถ้าท่านต้องการสิ่งใดฉันจะมอบสิ่งนั้นให้ จงนำเอาไปเถิด ปกติแล้ว บิณฑบาตที่บุคคลใดถวายแด่พระปัจเจกบุคคล ผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ บุคคลนั้นย่อมได้รับผลบุญในวันนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นสุมนเศรษฐีในครั้งก่อนที่ไปเฝ้าพระราชา ก็ไม่ได้ชวนนายอันธภาระไป แต่แล้ววันนี้ได้ชวนนายอันธภาระไปด้วย ในวันนั้นพระราชาไม่มองดูเศรษฐีเลย ทรงมองแต่นายอันธภาระเท่านั้น เศรษฐีจึงทูลถามว่าไฉนแล้ว พระองค์จึงทรงมองดูแต่บุรุษผู้นี้ พระราชาตรัสว่าเรามองดูเขา เพราะไม่เคยเห็นเขาเข้าเฝ้าในวันอื่น เขาชื่ออะไร เศรษฐีทวนว่าชื่อนายอันธภาระ แล้วเศรษฐีก็เล่าเรื่องที่เขาไม่บริจาคอาหารของตน แต่ถวายให้แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าอุปติถา แล้วเขาได้แบ่งส่วนบุญให้เราได้รับทรัพย์พันกหาปณะจากตน เพื่อบูชาบุญนั้นพระราชาตรัสว่า เขาก็ควรจะได้จากเราบ้าง เราเองก็ควรทำการบูชาบุญนั้น แล้วจึงพระราชทานทรัพย์พันกหาปณะให้กับนายอันธภาระ แล้วตรัสว่าให้พนักงานสำรวจดูบริเวณที่จะปลูกเรือนที่นายอันธภาระจะอยู่ เมื่อพนักงานกำลังจัดแจงที่สำหรับเรือนนั้น ก็ได้พบกับขุมทรัพย์ในที่นั้นตั้งเรียงกันจึงทูลถามพระราชา พระราชาสั่งให้ไปขุดขึ้นมา เมื่อพนักงานเหล่านั้นกำลังขุดอยู่ ขุมทรัพย์ก็กลับจมลงไป พนักงานเหล่านั้นไปกราบทูลพระราชา พระราชาตรัสว่า ทรัพย์นั้นเป็นของนายอันธภาระจงไปขุด เพื่อนายอันธภาระ พนักงานก็ไปขุดตามสั่ง ขุมทรัพย์ก็ผุดขึ้น พนักงานเหล่านั้นขนทรัพย์มากองไว้ในพระราชวัง พระราชาประชุมอำมาตย์ทั้งหลาย แล้วตรัสถามว่าในบ้านเมืองนี้ มีใครที่มีทรัพย์มากถึงขนาดนี้หรือไม่ อำมาตย์ทูลว่าไม่มีใครเลย พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว นายอันธภาระนี้จงชื่อว่าคณะเศรษฐีในพระนครนี้ เขาได้จัดประจำตำแหน่งเศรษฐีในวันนั้น จนถึงสิ้นอายุไข ท่านผู้ฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ